กล้องของ Fujifilm ในรุ่นที่มีช่องมองภาพนะครับ แนะนำให้มองภาพทางช่องมองภาพ ซึ่งภาพเนี่ยจะมีความชัดเจน ขนาดใหญ่สบายตา ไม่มีแสงภายนอกมารบกวน แล้วก็ทำให้เราเนี่ยจับถือกล้องได้ถนัดด้วย เป็นการถนอมร่างกายโดยเฉพาะข้อมือแล้วก็สายตาอีกด้วย ก่อนใช้งานช่องมองภาพเนี่ยสิ่งที่สำคัญต้องทำอย่างแรกก็คือการปรับสายตาโดยใช้ปุ่มชดเชยสายตาด้านข้างช่องมองภาพ ขั้นตอนก็คือในรุ่นที่เป็นปุ่มชดเชยสายตานะครับ ให้เรามองช่องมองภาพ กดปุ่มเมนู ดูที่กลางภาพ ให้ดึงปุ่มแล้วหมุน ปรับชดเชยสายตาให้ภาพดูชัดที่สุดเท่าที่จะทำได้ พอปรับเสร็จแล้วเนี่ยให้กดกลับลงไป ในรุ่นที่เป็นวงแหวนเลื่อน ให้เลื่อนวงแหวนจนภาพชัดที่สุด เราสามารถเปิดปิดการทำงานของช่องมองภาพได้ โดยการกดปุ่ม View Mode ซึ่งปกติมักจะอยู่ข้างช่องมองภาพ สามารถเปลี่ยนระบบการทำงานได้ เช่น Eye Sensor ใช้สลับการทำงานระหว่าง อี วี เอฟ และ แอล ซี ดี ขึ้นกับว่าตอนนั้นเนี่ยมองภาพที่ไหน แอล ซี ดี Only แสดงภาพเฉพาะ แอล ซี ดี อี วี เอฟ Only แสดงภาพเฉพาะ อี วี เอฟ อี วี เอฟ Only บวก Eye Sensor แสดงภาพเฉพาะ อี วี เอฟ ตามการมอง ถ้าเอาตาออก อี วี เอฟ จะตัดการทำงาน Eye Sensor บวก แอล ซี ดี Image Display ทำงานตาม Eye Sensor สลับไปมาระหว่าง อี วี เอฟ และ แอล ซี ดี เราสามารถเปลี่ยนการแสดงข้อมูลในช่องมองภาพได้โดยการกดปุ่ม Display จะมีการเปิดปิดข้อมูลต่างๆที่แสดงในภาพและขนาดภาพขึ้นกับรุ่นของกล้องที่ใช้งานนะครับ โดยจะมีการแสดงผลแบบ Full Screen แสดงภาพและข้อมูลเต็มจอ แสดงภาพเต็มจอและไม่แสดงข้อมูล แสดงภาพเล็กพร้อมข้อมูลสำหรับคนสวมแว่นที่ต้องมองห่างจากช่องมองภาพมากๆเนี่ยแนะนำให้ใช้โหมดนี้นะครับ แสดงภาพเล็กแล้วไม่แสดงข้อมูล แสดงภาพคู่เป็นภาพเต็มกับพื้นที่โฟกัส